แม่นบ่ พอได้ป่นน่ะบ่ เออ ไคแน่ ไคแน่
อะไรไคแน่
ไคแน่อยู่นี่ เออ แค่นี้กูก็ป่นเทื่อล่ะ โอ้ ลมดีเว้ย ลมวอยวอย
ก็ว่า ลมไม่มีลมก็ว่า
ลมวอยวอย หนาวมาแล้ว เออ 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 เออ
เอาไปใหญ่เลย
บ่ออก บ่แล้วง่ายดอกกูว่าบาด พัดงอเบิดบาด ตายยังเขียดบาด ยุงบัดนี้ยังนี่บาดนี่ด่างอะ
จะหาป่องออกเด้อ
เออ
นี่ไง ป่องมัน
เดี๋ยวก็ตกไปในน้ำ แม่งก็ถมหน้าคนมึง
จะบอกมันแน่
บอกตัว ด่างกับยุงเนี่ยบาด ด่าง
ยิงไปไหนอีแม่
ใส่แว่นตาเป็น
ผู้เฒ่าสิ
ผู้เฒ่าเด้เนาะ
โอ้ คนสายตาไม่ดีเนาะ
เออ ปลดออกบ่ละบาด สายตานั่น ใส่แว่นสองสี่ตาพุ่น
นี่ไง
เด้อ
ได้ไง
นึกว่าไม่ออกติ
เออ ระดับไหนแล้ว
กูสิหายเอาเบิ่ง
ปลดเป็นมาตาดีมาปลดดู
<laughs> พากูมาตากแดดตากนาย
เออ
คนให้งามอยู่
งามอีกแล้ว
<laughs> พอสิหาผัวใหม่ได้ก็แล้วบ่ได้จักเทื่อ
เป็นหยัง มันดำติ
มันดำเนาะ มีคนมอง มีคนแนม
เลยตัว ดำๆ ฝรั่งชอบ
เนี่ย ฝรั่งบอกกูดี
เอา
ดูสืด
เป็นหยังก็สืด คืออะไรก็สืด
มึงจักสืด
บอก เสียป้อมเลย ติดนิ่งว่ะ ติดแม่งไม่ดึงไม่อะไรเลย
มึงไปตกหยังในโคกในป่าในดง เออ
แม่นบ่
มันลงบ่น่ะ
ไม่ลงแล้วนะ
ข้างใบไม้เจอคืออยู่ โอ้ ตกลงตรงนี้ก็ได้เด้ ไปตกซะในป่านะ ขึ้นโคก ไปตกหยังในโคกอะ
มันมาก
ลายตัวไปตกอยู่ในโคกมันก็เหี่ยถิ่มตัว โอ้ ก็เอิ้นว่าคนปึก ปึกหรือฉลาด
ทั้งสองอย่างละมั้ง
ตกลงไปนี่ติละใกล้ๆ นี่
บ่มัก มักไกลๆ พุ้น
ตกขึ้นโคกพุ้นน่ะ ไปเอาตัวเงินตัวทองอยู่ทางโคกในป่า
ขึ้นแล้วนี่ เห็นไหม
กำลังมาแล้ว มันเริ่มเย็นแล้ว เมื่อกี้มันร้อนจัด มันไม่มาไง มันไม่ขึ้นปลาน่ะ
เนี่ย ดึงดูตัวนี้เนี่ย
อ๋อ ดึงดูดิ ติดหรือเปล่าอ่ะ หมานหรือบ่หมานนี่
หมานอยู่
มา
ดูดอก ดินดาวๆ อยู่นี่นะ ดูดอก
ใช่อ่ะ
เนี่ย
เออ
เนี่ย เนี่ย
ได้อีหยังเนาะบาด
ไปทางไม้ทางป่า
โอ้โห มาใกล้ๆ เลย
เนี่ย หมานบ่
เออ
หมานหยัง
ใครแน่อยู่
หมานขี้เหอะ
ขี้เหอะอันเดียว พอได้กินนั่นน่ะ
กินหยัง
กินป่น
เหรอ นึกว่ากินใบไม้
มันจะตกน้ำเด้อ สิตกน้ำเด้อปลาน่ะ ยังเชื่อสิตกได้ หมุนหมุนหมุนอีก เออ เออ ใช่ละ โอ้ ตก ตก เออ เอาหัวไปตัวเดียวละบาด
เออ ค่อยเอา
โอ้